ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติด subscribe แล้วกด โอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของเรา แล้วทำไมซอมบี้มันเยอะจัง นี่คือข่าวดีสำหรับผมก็คือผมได้ Gatling มาแล้ว เฮ้ย airdrop <laughs> ไม่ได้เฉยเลย แต่ปืนมันช้าตรงที่ไม่ต้องรอชาร์จนี่แหละ มาดิเฟอร์รารี่กับโฟล์คสวาเกนบอกหลายรอบแล้ว ด่านนี้ผมแทบไม่ต้องใช้ปืนแล้วไม่เชื่อดู เมื่อกี้ยิงเล่นๆโชว์ให้ดูก่อนเฉยๆว่า Gatling มันมี ประสิทธิภาพยังไง ไม่เชื่อดูนะด่านนี้ผมจะไม่ใช้ปืนให้ดูเลย มาดิ อืม ก็สำหรับเนื้อเรื่องหลักผมเผลอเล่นเล่นจบไปแล้ว ตอนแรกกะจะเล่นแค่สองสามด่านแล้วค่อยอัดคลิปต่อ พอดีเล่นเพลินไปหน่อย เล่นจบเรื่องมาเลย อืมในอีกอย่างหนึ่งเนื้อเรื่องหลัก มีฉากจบสามแบบท่านผู้ชมเคยรู้หรือเปล่า ว่าเกม Into the Dead นี้มีฉากจบของเนื้อเรื่องหลักสามแบบนั่นก็คือ หนึ่ง ครอบครัวตายหมดเลย สอง เหลือลูกคนเดียวและสาม ทุกคนรอดหมดเลย แต่ผมได้ ตอนจบเป็นครอบครัวตายหมดเลย แล้วจะอุตส่าห์วิ่งมาทำเผือกอะไรตั้งหลายหลาย ตอนแล้วเผลอใช้ปืนนะวิ่งมาผมจะวิ่งทำเผือกอะไรมาตั้งนานหลายตอนเพื่อมาดูครอบครัวตายหมดเลย นี่เศร้าแท้เลย <laughs> กะจะอยากเห็นฉากจบที่ happy ending กับเห็นฉากที่ทุกคนตายหมดเลย เดท สมแล้วที่ชื่อ Into the Dead ไม่ได้แดกหรอก วิ่งไม่ทันเซ่ ฮะแค่นี้แกยังเลี้ยวไม่ทันเลย เฮีย อ่าอ่ะวิ่งเล่นวิ่งเล่นในสวนสนุก สนามเด็กเล่น น่ายิงอ่ะตอนที่เกาะอยู่กันเป็นฝูงก็น่ายิงใช่ไหมแต่ว่า ด่านนี้ผมเดิมพันไว้ว่าจะไม่ ใช้ปืนซึ่งก็เผลอใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อกี้นะแต่ตอนที่ใช้ Gatling ไม่ไม่นับโชว์ประสิทธิภาพของปืนเล่นเล่น หัวขาดเลย เสียงอะไรวะเนี่ย
Thank you for your guidance, Lord.
อืมเดี๋ยวเรื่องนี้ถือว่ามันเอาเรื่อง ขอตัดคลิปแป๊บ <sighs> ตายหมดเลยอ่า <laughs> เอออ๋อหน้าไม้ลืมไปลืมดูว่ามันต้องเอาหน้าไม้ไปเล่นเพื่อแลกแต้มด้วย เฉยเลย อ่าอ้าว แสดงว่าไอ้นี่ก็ถูกแบนอยู่ No เอาปืนกระบอกไหนไปดี shotgun น่าเบื่อเอาไปแต่ shotgun อย่างเดียว อืม จะว่าไปแล้ว เอาปืนกระบอก sniper มาสแลงเลย ไม่ได้ใช้ จะเอากระบอกไหนไปดี <laughs> shotgun กระบอกนี้น่าเบื่อนะ งั้นเอาปืนสุดจะอเนกประสงค์กระบอกนี้ไปไหนอะ นี่มีระเบิด <laughs> เรื่องมากจริงๆ
ไม่รู้เสียอย่าง
โอเค มาเลยปืนกระบอกนี้อย่างชอบ สามารถปรับโหมดให้ยิงทีละนัดกับยิงรัวๆก็ได้ ไม่เชื่อดูนะ กับทีละนัด ปิ้ว ปิ้ว เนี่ย กดค้างก็ยิงไม่ได้ แต่อันนี้สามารถ
เอาตัวไปดิ
ปิ้ว ยี่สิบนัด ถือว่าเหลือเฟือ
ฉีไม่โม้เลย
เฮ้ย ไม่มีเวลามานับเลยว่าปืนกระบอกนี้มีกี่นัด
เอาฉีลัง เอาหาวเยียน้องมันชู
ใครมาร้องเพลงเป่ากินแถวนี้วะเนี่ย
ไม่มีคนชื่อใครนะไม่รู้จักนะ
ไอ้น่ารำคาญ เงียบๆไปใส่ตุงตี
ไม่มีใครชื่อตุ้งติ้งหรอกนะ
โอ้ย เกลียดด่านที่มันมีพวกต้นไม้ แล้วมันดักบังวิสัยทัศน์ เอ็งกระโดด
ต้นไม้ทำให้อากาศดีไม่มีหมอก
อ้าว นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไง
เนี่ยดูสิภาพ
ตาย ปิ้วปิ้ว
ภาพในนี้ไม่มีหมอกเลยมีต้นไม้เต็มไปหมด
ปิ้ว ปิ้ว
หมอกเลยไม่มีมันมันเลยอากาศบริสุทธิ์เห็นอย่างชัดแจ๋วกระทั่งรูขนตูดของซอมบี้
ปิ้ว น่ารำคาญคำหยาบล้วน วิ่งแบบไม่ใช่กระสุน
ไม่รู้จักนะคนที่กำหยาบไม่รู้จักนะงงเลยนะ
เอ้ย เซเพลี อ่ะ เปรี้ยง ตายเถอะ ฮ่าฮ่า ปืนกระบอกนี้ดีตรงที่มันมีระเบิดนี่แหละ ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
เน่มีด้วย
ฮ่า เอื้อ สะดุด เอื้อ อ้าว ไม่สะดุดเฉยเลย ไม่มันอ่ะ โชคดีนี่มีอัปเดต ลงแอปภาษาไทยนี่ ได้เงินมา อ้า ดูดิ ด่านพวกนี้มีทั้งหมดสิบ เอ้า ทำไมเนื้อเรื่อง เสริมเนื้อเรื่องนี้มีเพียงแค่หกด่านล่ะ ระหว่างนี้ขอมาทำเรื่องอะไรจิ๊บจอยก่อน โอ้ย กดซิ เออ แล้วมันมีอะไรให้เราทำ ไอเทมสี่ ไอเทมบวกยี่สิบ อืม ก็ได้ไอเทมยี่สิบ ร้อยหน่วย โอ้โห มี <laughs> มีแปดร้อยพอดีเลย จะเอาจะเสี่ยงสักหน่อยไหม อืม มันจะคุ้มต่อการเสี่ยงหรือเปล่า เอาเลย มีตั้งแปดร้อยอ่ะ เอาให้เต็มทุกอย่างเลย อ่ะเอา ดูซิได้ปืนกระบอกว้าโคตรเจ๋งเลย
ปอน ความสองได้ไหม
นี่คือแปดร้อยบาทที่ฉันเสียไปละสินะ
ถ้ามันมีความสอง
โอเคตอนนี้ก็มาอัพปืนรัวๆเอามันเกิดขึ้นหน้ามืดตามัว โอเคทีนี้ก็ ปิ้ว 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 ทุกคนครับผมเกลียดด่านนี้ที่สุดเลยมันจะเป็นด่านที่ให้เราเลี้ยวไม่ได้แต่ได้แต่จะได้แค่เล็งมัน โอเค ต้องยอมรับและเผชิญหน้าต่อความกลัว งั้นคราวนี้ผมจะไม่เอาหน้าไม้ไปนะถึงแม้มันจะได้นะมันก็ไม่ได้แต้มนี่อ่ะก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปนี่ อ้าวเฮ้ย แนะนำระดับสี่ ปืนนี้ระดับสอง งั้นเอาปืน ระดับพวก ระดับหกกับระดับห้าไปเลย ปืนกระบอกนี้อ่ามีเอาระเบิดมีอะไรออกมาให้หมดเลยเพราะผมกลัวด่านนี้ที่สุด ขอตัดคลิปแป๊บนึง สตอเรื่องรีเรื่องนี้ผม ทำไมตอนหลังๆมันจะมีแบบให้ เลี้ยวน้อยแต่ ให้ยิงเยอะก็คือแบบให้ได้แค่หันซ้ายหันขวาแต่ว่าห้าม ยิง เฮ้มีคนเป็นเมน ทะลึ่งจังข้ามดีกว่า ฉันเกลียดแก เปลี่ยนแม่งเลย อ๋อนี่ไงที่ไอ้เนี่ยมันรีวิว อย่าโผล่มานะฉันกลัวหนังผี หนังซอมบี้ไว้ไม่ใช่ผีเฮ้ย เฮ้ยปริ้ง โอ้ยแล้วมันขี้เสอะ นี่ฉันกลัวแม่จ๋า ช่วยเอาหลวงพ่อจากวัดเขาเขย่าเด้งมาให้หน่อยผมกลัว เออ นี่เกลียดด่านตอนคือที่สุดเออ เออ โอเคใจเย็นๆไว้น้องชาย นี่มันแค่อาการหลอนของนายนี่แน่ว่าเลยเชียวเองต้องลุก ปิ้ว โอ้ยทำไมเองเดินช้าจัง ไอเราก็กลัวอยู่เนี่ยตัวเองก็เดินช้าอยู่คนเดียว โอ้โหมันแถมเดินเร็วนี่เดี๋ยวดูนะเต็มสุดความเร็วร่าฮ่า เป็นไงโคตรเท่อะปิ้ว โอ้ยเผลอไม่ได้เลยพวกเอง เฮ้ยไหนบอกว่าซอมบี้มันจะมองไม่เห็นในที่มืดเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เฉียดฉิว <sighs> ดู Train to Busan เยอะเกินไป บอกซอมบี้มองไม่เห็นในที่มืด นี่แน่ แน่จริงเองก็ มาสิโว้ย ใครกลัวมึง ใคร <sighs> โอ้ย เสียวชะมัด เฮ้ย นี่เป็นไรมากไหมเนี่ย คนเราก็กลัว
Elder, Elder, are you there?
What is it, dear?
I caught up to her. She's headed west from the old mill.
โอ้ยตัว สั่นไปไหนไม่ได้
But as soon, as soon as she saw me, she ran.
แล้ว
Oh, it's as the pastor feared, then.
อ่า เองเป็นพระแม่มารีหรือเอง
Dear Abigail has turned from the path.
เป็น เออไม่ใช่ดิพระแม่มารีมันล้อ เลียน
I'm afraid at this point she may not come back
เองเป็น ซิสเตอร์แต่เองไม่ให้ของขลังอะไรมาเลยนี่นะ
willingly.
What do you ask of me?
Why, we can't just abandon her to death at the hands of the Forsaken.
ตอนแรก ที่อยู่ในโบสถ์ซิสเตอร์ก็ไม่แถมพวกไม้กางเขนหรือพระเยซูมาให้เลยนะ
No. No, you mustn't come back without her.
โอ้โห นี่ก็บ่นจัง
Promise me you'll do whatever it takes.
อืมทุกวิธีทาง
I will, Elder.
ครับผู้อาวุโส
Good. I would just hate to see someone with such potential disappointed pain.
ไงผู้อาวุโสไม่ยอมให้ของอะไรติดมาเลย อย่าง น้อยให้มีสักเล่มก็ยังดี
We'll wait your return.
โอ้ยท่านผู้ชมน่าท่านผู้ชมมีเวลาย้อนกลับไปเมื่อ